ฝั่งนี้เป็นคลองครับฝั่งนี้เป็นคลอง ที่พื้นที่ที่โล่งครับน้ำมันขึ้นมา อ่าติดคลองสิต้องใส่เตะครับ เผื่อมีชะโดเข้ามา เดี๋ยวเบิ่งว่ามีชะโดเขาให้บ่ครับ ติดเบรกให้แน่นก่อนนะครับเด้อว่าดี ขาด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแลนเอาเหยื่อมาเนี่ยเดี๋ยว แลนเอาเหยื่อมาเนี่ย ขาดปัดเลยวะเอาเหยื่อกับกิ๊บ เหยื่อกับกิ๊บ ขาดครับ ขาดปัดเลยครับผม เดี๋ยว ตีไม้ครับขาให้น้องไปเอากิ๊บกับเหยื่อมาก่อน เอาไหมครับผมตะกี้ผมตีชะโดครับชะโดคอมันขาดครับ เออติดต่อสายช็อกไม้พระท่านแล้วครับเหลือช็อกสองสอง สองไปละ ไปแล้วของเก่า นี่นี่ นี่ อยู่ครับจับกล้อง ตามไปมาตามไปมากล้อง กล้องตามไปมา ตามไปมา อือ
ขึ้นบ่
ติดยาวะ เออ ติดยาวะ อันรุดแล้วรุดแล้วรุดแล้ว รุดแล้ว ฮ่ารุดแล้วครับรุดแล้ว มา ชะโดครับ ชะโดน้ำท่วมครับ โอ้ยใส่ถึงใส่นะ ว้า ว้า โอ้ยช่วยด้วย ว้า แต่เหยื่อขึ้นป่ะวะ อ่า ใส่งามเลยครับ ตาย เอาเหียกูหายไปไหนวะ หลุดคนละโต กัดคนละโตวะ โอ้ ฮะ เออ นี่ครับผม ผลงาน เดี๋ยวไปสายกันนะ สี่โลได้ครับตัวเนี่ย แม่ก็ทิมลูกกูไว้ผู้เดียวอ่ะ ฮะ เดี๋ยวเบิ่งชมครับชมงาม โอ้ มีซีครับตัวเนี่ย ไป ชะโดครับชะโด กัดเตะแกขั้นเก้าเส้นครับผม เดี๋ยว เฮ้ย กับไม้หน้าน้ำท่วมครับ ชะโดเข้าหน้าก็เสร็จโจรอย่างเดียวครับผม โอเคครับสุดยอดเดี๋ยวผมตามเอาเหยื่ออีกโตนก่อนครับ คนละโตกันครับตัวนี้ เดี๋ยวเหยื่อก่อน สุดยอดครับผม